อย่างที่กราบเรียนนะ ท่านใหม่หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลท่านก็ตั้งข้อสังเกต
ค่ะ อืม
ตั้งข้อสังเกตว่า เรื่องที่ ไบเดนเขาเชิญผู้นำอาเซียนไปประชุมที่กรุงวอชิงตันปลายเดือนนี้
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับข้อตกลง ก่อตั้งพันธมิตรตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเพื่อต่อต้าน ประเทศจีนหรือไม่
เอออันนี้น่าตั้งข้อสังเกต เพราะฉะนั้นเราจะไปฟังมุมมองจากรองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามนะคะ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สวัสดีค่ะอาจารย์ปิติคะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีคุณผู้ฟังครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับเขาตั้งข้อสังเกตกันนะครับเรื่องไบเดน เขาเชิญผู้นำอาเซียนไปคุยกันปลายเดือนนี้ที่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 วอชิงตันเนี่ยมันเป็น
ครับ
ปฏิบัติการที่จะปูทางไปสู่การจัดตั้งนาโต้แห่งเอเชียเขาวิจารณ์กันอย่างนี้ตั้งข้อสังเกตกันอย่างนี้อาจารย์มองอย่างไรครับเป็นไปได้หรือไม่ครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เอ่อเท่าเท่าที่ทราบเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเอ่อเราเราก็ยังไม่ได้เห็น agenda ชัดเจนนะครับว่า
ครับ
อเมริกาจะคุยอะไรบ้างกับผู้นำอาเซียนนะครับแต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยส่วนใหญ่ที่จะคุยกันจะเป็นเรื่องของ
ครับ
Indo-Pacific Economic Framework นะครับ
ครับ
น่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการทำ
อืม
trade deal นะครับระหว่างอเมริกากับอาเซียน
ครับ
มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของความร่วมมือ collective force แบบ NATO นะครับ
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นนี้ผมคิดว่าต้องต้องแยกให้ถูกว่า
ครับ
เอ่อ North Atlantic Treaty Organization หรือว่า NATO เนี่ยมันเป็นความร่วมมือทางด้านการทหารทางด้านความมั่นคง
ครับ ครับ ครับ
ในลักษณะ collective force ถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับครับครับ
แต่ว่า สิ่งที่เราจะคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ
โอเค
เพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกันแต่ว่ายังไงก็ตามต้องเข้าใจก่อนว่าตั้งแต่ปี
โอเค
สองพันสิบเจ็ด เนี่ยสหรัฐอเมริกามียุทธศาสตร์ชาติระยะยาวนะครับ ที่เรียกว่า United States Security Strategy นะครับ แล้วมันจะกำหนดทิศทางการเดินหน้านโยบายของสหรัฐเนี่ยต่อเนื่องไปประมาณ สิบห้า ปี ยี่สิบ ปี
ครับ
แล้วเขามองว่าจีนคือภัยคุกคามที่สุดของเขาใน
ครับ
ค่ะ
ช่วงเวลานี้
ครับ
และวิธีการที่เขาจะปิดล้อมจีนเนี่ยเขาพูดถึงการเพิ่มแสนยานุภาพของกองทัพ เขาพูดถึงยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก และเขาพูดถึงการสร้างพันธมิตรเพื่อที่จะปิดล้อมจีนในทุกมิติ เพราะฉะนั้นในอนาคตเป็นไปได้ที่อาจจะมีนาโต้สอง
ครับ
แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ย Internet เอ่อ Indo-Pacific Economic Framework คงไม่ใช่นาโต้สองแน่นอนครับ
ครับ ครับครับ แต่แต่ การเข้ามาผนึกทางด้านเศรษฐกิจโดยอ้าง agenda ทางด้านเศรษฐกิจมักจะเป็น ขั้นตอนแรกเป็นบันไดขั้นแรกของการก้าวไปสู่เรื่องของการผนึกกลุ่มทางด้านของความมั่นคง หรือเปล่าครับอาจารย์
เอ่อไม่ไม่ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ
ไม่จำเป็นเสมอไป
อืม
แล้วก็ขึ้นอยู่กับอย่างอย่างอาเซียนอย่างเงี้ยเราก็เราก็พูดถึงเรื่องของความร่วมมือทางเศรษฐกิจกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ
ครับ
ปีนี้ ห้าสิบห้า ปีอาเซียน อาเซียนก็ยังไม่เคยพูดถึงการมีกองกำลังในลักษณะ collective force ของอาเซียนนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากผ่านมาแล้ว ห้าสิบห้า ปี
ครับ
เช่นเดียวกับความร่วมมือของเอเชียใต้ ความร่วมมือหลายๆความร่วมมือที่เป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจ มันก็ไม่ได้ต้องนำไปสู่ความร่วมมือทางด้านความมั่นคงเสมอไป
ครับ ครับ ครับครับครับอาจารย์ฮะเอเอกสารที่ว่ากันด้วยเรื่องข้อตกลงการก่อตั้งพันธมิตรตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิก ที่อาเซียนกับสหรัฐมี commitment กันอยู่ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นั้นนะครับ ยังไม่มีใครได้เห็นไส้ในมาเลยใช่ไหมครับว่า
ครับ อ๋อมันมันมีมาตั้งนานแล้วครับไม่ไม่ไม่ได้คือคือที่ผ่านมามันเป็น
ถกอะไรกันไว้อย่างไร
proposal ของอเมริกานะครับมันเป็นยุทธศาสตร์ของฝ่ายอเมริกา
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
ฝ่ายอาเซียนเองยังไม่ได้ไป commit ยังไม่ได้ไปคุยยังไม่ได้อะไรนะครับ
อ๋อฮะฮะ
ที่พูดมากันทั้งหมดเนี่ยมันคือนโยบายของอเมริกาคือ
อ๋อฮะ
เราเห็นอเมริกาวางยุทธศาสตร์ชาติระยะยาวใช่ไหมครับปี
ครับ
สองพันสิบเจ็ด ต่อด้วยการขยายแสนยานุภาพของกองเรือที่เจ็ดจากยู
ครับ
เอส Pacific Command เป็น ยู เอส Indo-Pacific Command ก็คือใช้กองเรือของอเมริกาเนี่ยโอบล้อมช่องแคบมาลากาทะเลจีนใต้แล้วก็ทะเลอันดามันอ่าวเบงกอลก็คือตอนนี้ประเทศไทยเราถูกโอบล้อมอยู่ด้วยกองเรือที่เจ็ดของอเมริกา
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องน่ากังวลนะครับ
อืม
หลังจากนั้นพอปี สองพันสิบเก้า เราก็เห็นยุทธศาสตร์ อินโดแปซิฟิกของกระทรวงกลาโหมต่อด้วยกระทรวงการต่างประเทศต่อด้วยผู้แทนการค้าสหรัฐแล้วก็ล่าสุดก็คือเอกสารอินโดแปซิฟิกของ
ครับ ครับ
ทำเนียบขาวนะครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เห็นพันธมิตรสร้างมาก็คือ The Quad ใช่ไหมครับปี
ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อด้วยเอ่อ
ครับ
AUKUS ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ณปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังพูดถึง Indo-Pacific Economic Framework ในปีสองพันยี่สิบสอง
ครับ
ครับ
ครับครับครับแต่คราวนี้หลายคนเขาก็กังวลนะครับการไปคุยกับเขาในจังหวะนี้ในสถานการณ์ที่มันมีสงคราม ยูเครนรัสเซียเนี่ย มันอาจจะเป็นจังหวะที่อาจจะไม่เหมาะสมอะไรอย่างไรหรือเปล่าอาจารย์มองตรงนี้ยังไงฮะ
ครับ ผมผมถึงบอกว่าถ้าเกิดคือจำเป็นต้องไปไหมสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าจำเป็นต้องไปนะครับคุณประยุทธ์ต้อง
จำเป็นต้องไป
จำเป็น
ไป
ค่ะ
อ่า
เพื่อที่จะไปรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทย ในการที่จะคุยกับสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
และเราต้องเลือกให้ได้ว่านี่คือการคุยกับสหรัฐไม่ได้เป็นการเกี่ยวข้องกับเรื่องของรัสเซียกับยูเครนและนาโต้ถูกต้องไหมครับ
อ่า ครับ ครับ
อืม
ครับ
และเราก็ไปคุยกับสหรัฐในฐานะที่เราต้องการรักษาผลประโยชน์ของเราและเราก็ไม่ต้องการที่จะเป็นเบี้ยในการที่จะไปปิดล้อมจีน
ครับ
เพราะผมคิดว่าเราต้องเราต้องยืนจุดยืนให้ชัดว่าคือผมคิดว่าในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้มาเลือกข้างแบ่งฝักแบ่งฝ่าย
ครับ
นะครับแน่นอนฝ่ายจีนก็อยากได้ไทยเป็นพวกฝ่ายอเมริกาก็อยากได้ไทยเป็นพวกแต่การที่ไทยจะเป็นพวกหรือไทยจะไม่เป็นพวกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับฝ่ายไทย
ครับ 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 ครับ
แล้วถ้าเกิดฝ่ายไทยเราชัดเจนว่าเฮ้ยเวลาเราตัดสินอะไรเราดีลอะไรเราทำไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศเรา
ครับ
ไอ้การไม่ไปดีลเนี่ยจะแย่กว่าถูกต้องไหมครับเพราะในที่สุดก็จะถูกข้ามหัวไปหมดเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าต้องไปแต่
โอเค ครับ อืม
อืมต้องไปอืม
ทีมที่จะต้องไปเนี่ย ต้องเป็นทีมที่ทำข้อมูลมาอย่างดีต้องเป็นทีมที่ละเอียดรอบคอบและต้องเป็นทีมที่ยึดมั่นว่าเฮ้ยผลประโยชน์ต้องเป็นผลประโยชน์ของรัฐไทยนะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ใช่ผลประโยชน์ของทีมเจรจาไม่ใช่ผลประโยชน์ของอเมริกาไม่ใช่ผลประโยชน์ของจีนครับ
ครับสรุปเราต้องไป เพื่อรักษาผลประโยชน์ของเรามันอยู่ที่ไปแล้วจะคุยเขาอย่างไรเท่านั้นเองประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะ
ถูกใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไปแล้วคนอื่นเขาไปเนี่ย
ต้องไปแต่ว่าต้องไปแต่คุยอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไม่ไปแล้วคนอื่นเขาไปเนี่ยแล้วเขาก็ไปแย่งสิทธิ์ต่างๆที่เราควรจะได้เราก็เสียสิทธิ์ถูกต้องไหมครับ
โอเค
อืม เสียสิทธิ์เสียโอกาสอืม
อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราก็ต้องไปรักษาโอกาสของเราแต่ถ้าเรามองว่าเฮ้ยการที่เราได้โอกาสเนี้ยมันจะทำให้เราสูญเสียความเป็นกลางมันจะทำให้เราได้เราจะเสียโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไอ้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องไปคุยกันว่า
ครับ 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 ครับ
มันจะออกมาในรูปแบบไหนที่เรารับได้ถูกต้องไหมครับเพราะว่า
ครับ ครับ ครับครับ
อืม
เราเองก็ไม่ใช่ลูกไล่อเมริกาและเราเองไม่ใช่ลูกไล่จีนครับ
ครับ ครับครับคือเรื่องของเรื่องคนที่เขากังวลเนี่ยเขามองโดยเชื่อมโยงกับกรณีที่ประเทศไทยไปร่วมลงมติประณามรัสเซียในเวทีสมัชชาสหประชาชาติ
อืม อืม
จับไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วก็ต่อจิ๊กซอว์กันไปก็เกรงว่าจะถูกมองว่าเลือกข้าง
ผมผม
อืม
อันนี้ก็คือประเด็นนะฮะ
เขาเชื่อมสองส่วนนี้เข้ากันและเป็นอย่างนี้ มองแบบนี้ได้ไหมคะ อืม
อันนี้ต้องต้องระวังครับเพราะว่า
ต้องระวัง
อืม
เวลา
อืม
เวลาเราลงมติประณามเนี่ยอย่าดูแต่เฉพาะว่าเรากดอะไร
ฮะ
ค่ะ
เราต้องไปดูก่อนว่าไอ้คำแถลงของเรา
อืม
ที่ท่านสุริยาท่านทูตสุริยาแถลงเนี่ยแถลงว่าอะไร
อืม ครับ
อืม
เพราะว่าสิ่งที่มันสำคัญมากกว่าแค่กดบวกไม่ออกเสียงหรือลบเนี่ยก็คือการบอกเจตนารมณ์ของเราถูกต้องไหมครับ
ฮะ ค่ะ ครับ
ใช่ค่ะ
การบอกเจตนารมณ์ของเราที่ท่านสุริยาพูดวันนั้นก็คือเราบอกว่าเราเป็นประเทศขนาดกลางเราเป็นประเทศขนาดเล็ก
ครับ
เราอยู่ได้เนี่ยเพราะว่ากฎระเบียบของโลก
ครับ
เพราะว่าหลักการต่างๆของโลกที่ไม่แทรกแซงไม่ลุกลามซึ่งกันและกันเราถึง
อืม
ครับ
อยู่ได้
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ละเมิดกฎบัตรละเมิดกฎเกณฑ์นี้เราขอร่วมประณาม
โอเค
อืม
เราร่วมประณามคนทำผิดหลักการ
โอเค
แต่เราไม่ได้ชี้นิ้วด่านะครับว่าเราประณามรัสเซีย
โอเค
ค่ะ
โอเคโอเค
อ่ะกฎระเบียบ
นึกออกไหมฮะ
สุด
โลกอืม
โอเคนึกออกนึกออกสุดท้ายเลยอาจารย์คือขนาดเนี้ยนอกเหนือจากรุกเข้ามาที่จะทำความตกลงเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจกับทางอาเซียนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของสหรัฐก็คือเขารุกเข้ามาทางเอเชียแปซิฟิกเพื่อที่จะจัดตั้ง กลุ่มความร่วมมือทางด้านของความมั่นคงทางด้านของการทหารได้แหละ อย่างเช่นเขาเริ่มกันไปแล้วเขาจูงมืออังกฤษมาทำข้อตกลงกับทางออสเตรเลียทางนิวซีแลนด์แล้ว
ครับ กับออสเตรเลีย
อืม
ก็จะมีเกาหลีก็จะมีญี่ปุ่นเข้ามาผสมลงด้วยไอ้ตรงนี้ที่จีนเขาก็
ครับ ถูกต้อง
เขาก็เขาก็ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อเขาก็พยายามที่จะเบรกมาหลายครั้งแล้วไอ้ตรงนั้นนี่ ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้นนี่คิดว่ามันจะนำไปสู่นาโต้เอเชียได้ไหม
ก็ก็จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างกรณีพันธมิตรออคัสอย่างเงี้ยครับที่อยู่ดีๆสหรัฐกับอังกฤษจะมาติดอาวุธให้กับออสเตรเลียเนี่ย
อืม
ครับ
ไม่ใช่แค่ฝรั่งเศสที่โกรธมากนะครับ
อืม
อาเซียนเองโดยเฉพาะอินโดนีเซียก็โกรธมาก
อ๋อฮะ
เพราะว่าในอาเซียนเนี่ยเรามีข้อตกลงที่เรียกว่าเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์อยู่
ครับ
แล้วคนที่จะคุยกันเป็น dialogue partner ของอาเซียนได้เนี่ย
ครับ
ต้องยอมลงนามรับในหลักการนี้
ครับ
ออสเตรเลียเป็นหนึ่งในคู่เจรจาหลักของเราและยอมรับหลักการนี้ที่เรียกว่า Zone of Peace
ครับ
Freedom and Neutrality แล้วก็เขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย
ครับ
ออสเตรเลียก็ลงนามนะครับ
ฮะ
แต่ออสเตรเลียไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ออสเตรเลียทำก็คือ
นี่ไง
อ๋อ
ออสเตรเลีย ไม่ยอมแจ้งเราล่วงหน้าด้วยซ้ำว่าจะติดอาวุธนิวเคลียร์ให้กับเรือดำน้ำของตัวเอง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆอาเซียนเองก็โกรธมากโดยเฉพาะประเทศที่อยู่ติดกันเลยคืออินโดนีเซียถูกต้องป่ะอยู่ดีคุณมีอาวุธนิวเคลียร์จ่ออยู่อ่ะ
อืม ใช่ ไม่ happy หรอก
เพราะอาเซียนเองเนี่ยจุดยืนที่ผ่านมาตลอดคือเราไม่ต้องการเรื่องพวกนี้ใดๆทั้งสิ้นที่จะมาสร้าง collective force มาสร้างกองกำลังในภูมิภาคของเราถูกต้องไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่
เพราะผมคิดว่าอันนี้เป็นฉันทามติร่วมกันอยู่แล้วแต่แน่นอนอเมริกาเขาก็ไปสร้างพันธมิตรของเขาแหละผมคิดว่า
ใช่ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นควอดใช่ไหมที่เมื่อกี้นี้
อืม ค่ะ
อืมอืม
พูดถึงก็คือ
ค่ะ
อืม
ญี่ปุ่นอินเดียออสเตรเลียแล้ว หลังประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีเนี่ยเกาหลีก็คงจะไปรวม
ครับ
the Quad ด้วย
ครับ
อืม
ไอเนี่ยผมคิดว่าสำหรับจีนเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเกาหลีกับญี่ปุ่นยังไงก็เป็น agent ของอเมริกาถูกต้องไหมครับ
ใช่ ครับ
ออสเตรเลียก็เป็น agent ของอเมริกาแต่อินเดียเนี่ยผมคิดว่ายังห้าสิบห้าสิบ
อืม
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 อเมริกาก็ต้องพึ่งอินเดียจีนก็ต้องพึ่งอินเดียแม้แต่อินเดียเองก็ต้องพึ่งรัสเซีย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอินเดียเองเนี่ยเขาก็เล่นตามสูตรนะครับ
ครับ ครับ
คือเน้นรักษาผลประโยชน์ของเขา
ครับ
และเขารู้ว่าเขาเป็นพี่เบิ้มในทะเลในในในมหาสมุทรอินเดีย
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเองก็คงจะไม่คล้อยตามอเมริกาไปในทุกเรื่อง
โอเค โอเค
เช่นเดียวกับไม่คล้อยตามจีนและรัสเซียในทุกเรื่องครับเพราะว่าเขาเองก็ถือว่าเขาเป็นหนึ่งในมหาอำนาจนะ
โอเค ครับ
อยู่ดีๆอินเดียจะต้องไปเดินตามอเมริกาเหรอผมคิดว่าไม่มีทางครับ
ครับ
อืม
โอเค ครับ ครับ คือเรื่องของเรื่องนะอาจารย์ คนเขากลัวว่าไทย จะเฮโลตามกับเขาไปด้วย ไอ้กลุ่มควอดนี่แหละ ที่เขากลัว ที่เขากลัวจะเฮโลหลวมตัวไปกับเขาด้วยนั่นแหละ มันจะชักศึกเข้าบ้าน ถ้าเขากลัวกันอย่างนั้นอาจารย์
เอ่อเท่าเท่าที่ผมได้มีโอกาสคุยกับฝ่ายความมั่นคงในทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคนเนี่ย
อ่ะ
ผมคิดว่าเขารู้เรื่องการรักษาผลประโยชน์ของชาติเราดี
โอเค โอเค
เช่นเดียวกับเช่นเดียวกับผู้ใหญ่ของกระทรวงการต่างประเทศผมคิดว่าเขาก็มีจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ของประเทศไทยครับ
ครับ โอเค โอเคได้ครับเข้าใจแล้ว
อ่ารอติดตาม
กราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการศูนย์อาเซียนศึกษาเศรษฐศาสตร์จุฬา